ไป
จะพาผมไปไหนครับ ผมจะรอทนายผมก่อน
เฮ้ย มึงใจเย็นก่อนไปวะ
ผมจะรอทนายผมก่อน
เรื่องมากจังเลยว่ะ คดีคนไทยก็เยอะจะตายอยู่แล้ว ยังมีพวกมึงมาสร้างเรื่องวุ่นวายอีก
ผมอยากรอทนายผม ผมจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
กลับบ้านเกิดมึงไง ง่ายสุด แล้วไม่ต้องมาอีกล่ะ
โทษทีนะคะ ทำไมยังมีการเหยียดเชื้อชาติกันอยู่อีกล่ะคะ อย่าลืมนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นภาคีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง คุณตำรวจต้องตามโลกให้ทันนะคะ
แล้วคุณมายุ่งอะไร คุณมีหน้าที่อะไรแถวนี้
ดิฉันเป็นทนายค่ะ และจะเป็นทนายให้คุณมินตู
จริงเหรอครับคุณทนาย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อุตส่าห์มาช่วยผมทั้งที่ผมไม่มีเงินผมคุณทนาย มาช้าเพราะติดงานใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเจอคนใจดีอีกคนหนึ่งแล้วครับ นี่ทนายใหม่ผมครับ
ไป
อันนี้ซ้อมผู้ต้องขังด้วยเปล่าคะเนี่ยระวังปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
ไป
ขอโทษนะครับคุณมินตูพอดีรถผมยางแตกศาลว่าไงบ้างครับ
ไหนว่างานยุ่งไม่รับคดีเพิ่มแล้วไง
เอกก็ดูที่เขาทำกับมินตูดิ
แพทนี่เหมือนแม่พระเหมือนแต่ก่อนเลยนะ แต่นั่นน่ะคนร้ายเผาโรงงานเอกนะแพท
แต่ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินไงเอก
แต่เอกก็มีภาพวงจรปิดลายนิ้วมือมันก็ครบทุกอย่างแล้ว
แล้วไงเอก ต่อให้เขาทำผิดจริงอะแต่เขาก็ควรได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมะ
โอ้โหแพทนี่แพทมีปม เอส ซี อาร์ ป่ะเนี่ย ให้เกียรติอาชญากรอย่างเงี้ยเหรอ
พรมอะไรของเอกอะ
เอ้าก็แพททำตัวเหมือนได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้มาช่วยเหลือมนุษยชาติไม่สนเลยว่าใครจะทำอะไรผิดไม่สนว่าใครจะยากดีมีจนยังไงอยากจะช่วยทุกคนแบบไม่ลืมหูลืมตานี่แพท แพทลืมไปหรือเปล่า คนจนไม่ได้เป็นคนดีเสมอไปนะ
เอก ฟังแพทนะ แพทแค่พูดถึงสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ต่อให้เขาทำผิดจริงอะ แล้วไงอะเขาก็ควรได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติไหมอะ ไม่เกี่ยวกับปมในทั้งนั้นอะ
ขอโทษครับ ตกลง คุณจะว่าความให้คุณมินตูใช่ไหมครับ ผมจะได้ยื่นเรื่องต่อศาลแล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับคดีความให้
ใช่ค่ะ
แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับงานดีได้ไปคุ้มเงินแน่ๆผมนี่แทบจะควักค่ารถเองด้วยซ้ำไปครับแต่โชคดีที่ผมยังพอขายของออนไลน์ได้ ยังไงขอบคุณมากนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ